สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน High Tech Micro System นะครับ ได้มีโอกาสมาติดตั้งตัว กล้องถอยนะครับในรถ Carrera คันนี้นะครับ 911 Carrera นะครับ อันนี้ทีมช่างได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่า เวลาเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยกล้องถอยจะขึ้นมาแบบไหน การใช้งานกล้องถอยเป็นยังไงนะครับ โอเค ลองกันเลย อันนี้ผมสตาร์ทรถเรียบร้อย เข้าเกียร์ถอย เห็นไหมครับ อันนี้คือกล้องถอยมาพร้อมเซ็นเซอร์เลยนะครับ แล้วก็มีเส้น โค้งตามพวงมาลัยด้วยนะครับ เวลาเราหมุน จะเลี้ยวอย่างนี้นะฮะ หมุนพวงมาลัยเส้นก็โค้งตามนะครับ เห็นไหมฮะ โอเค ประมาณนี้ เข้าเกียร์ดี เดินหน้า ภาพก็ตัดนะครับ ถอยหลัง นะครับ ภาพก็ตัดขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตำแหน่ง กล้องหลังที่เราติดเพิ่มไปนะครับ อันนี้ดับเครื่องได้เลย นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งกล้องถอยหลังที่เราติดเพิ่มไป จะอยู่ระหว่างไฟ สองป้ายทะเบียนนิดนึง เยื้องมานิดนึง นี่ครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ประมาณนี้สำหรับ ชุดกล้องถอยหลังนะครับ ในรถ Carrera นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อทีมงาน High Tech Micro System ได้เลยนะครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ